สวัสดีครับ CARBRIGHT PRODUCTS อีกแล้วนะครับ อันนี้จะมารีวิว โตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็น Revo ปีนี้ปี 2020 นะครับ คันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยนะฮะ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9รถคันนี้นะครับ น้องลูกค้านี่เอามานี่จัดครบชุดเลยนะครับ ครบชุดของเรานี่ก็หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิมนี่นะฮะเบาะเดิมเป็นผ้าอยู่แล้วก็สวมทับลงไปนะฮะ นะอันนี้เป็นสีดำล้วนดำแบบดุๆเลยนะครับ เข้ารูปกระชับนะครับตัดตรงรุ่นด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายฝานี่นะครับกระเป๋าสองข้างซ้ายฝา หนังก็เป็นลามิเนต เนี่ยฮะอย่างนี้นะครับคือลามิเนตประกอบด้วยผ้าที่คอร์ดมีฟองน้ำ5 มิลหนังหนา1 มิลเต็ม นะฮะด้ายที่เย็บก็เป็นด้ายไนล่อนนะครับ อันนี้สวม นะฮะเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้ วันหนึ่งไม่ใช้เนี่ยถอดออกทุกอย่างก็คืออยู่สภาพเดิม คือง่ายๆ คือไม่เสียเบาะเดิมนะครับ แล้วก็มาดูฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนี่ฟองน้ำฉีดนี่ข้างในนี่เป็นฟองน้ำเหลืองๆนะครับ เหมือนกับโรงงานประกอบรถยนต์ที่ทำตรงเบาะหน้าเนี่ยนะครับ แล้วเราก็มา ขึ้นโมนนะครับ แล้วก็ฉีดขึ้นมานะฮะมีโครงเหล็กอยู่ด้านในนะฮะแล้วก็ มีตัวพิงเราทำให้มันเอียงนะครับ แล้วก็มาตัวนั่งตัวนั่งเราก็ทำให้มันเชิดขึ้นอย่างนี้นะฮะเนี่ยเชิดขึ้นอย่างนี้ เพื่อให้เข้าองค์ประกอบกับตัวด้านหน้านะฮะทำให้นั่งเนี่ยนะฮะดีกว่าเดิม มากๆนะครับ เวลาเปิดเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับคืออย่างนี้ครับ นี่ครับ เปิดข้างหลังมาข้างหน้า เครื่องมือก็ตรงนี้ก็ยังเปิดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ คืออย่างนี้ นะฮะ ใส่แล้วก็ปิดลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปูพื้น 5D นี่เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ สีดำล้วนคันนี้นะฮะนี่นะฮะเราตัดไปตามแนวด้านล่างหมดนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็เราก็ทำเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะฮะแล้วก็ด้านมุมขวาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ด้านฝาเป็นยังไงนี่ครับ อันนี้ Prerunner นะฮะยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ปีนี้ปี 2020 นะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งถ่ายให้ดู ชัดๆนะครับ มาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ นี่นะฮะด้านคนขับเนี่ยนะครับสำคัญคืออย่างนี้ครับนี่จะมีแผ่นพลาสติกตัวนี้นะฮะเพื่อรอง นะครับ แล้วก็จะมีหมุดตัวนี้นะฮะเป็นหมุดทองเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีใบพลาสติกนะฮะใบพลาสติกคือตัวนี้สอดล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างนี้ ชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าว124 ซอยย่อยซอย 9 นี่รอรับมันได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานนะฮะเย็บนะครับ แล้วก็มีกันเกือบทุกรุ่นนะครับ หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ที่ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ